ยินดีต้อนรับผู้ชมเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องสารพันบันเทิงกับรายการ 5 อันดับจับมาเล่านะครับ สำหรับใน EP นี้เราจะมาพูดถึงสถิติตัวเลขกันหน่อยนะครับแต่เป็นสถิติตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากรโลกกัน โดยในคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก โดยเป็นข้อมูลที่ทางทีมงานอัปเดตล่าสุดจนถึงวันที่ 10 มกราคม ปีคศ 2024 นี้กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเหตุผลที่เลือกทำคอนเทนต์นี้นะครับ เพราะมีประเด็นบางอย่างที่ทางทีมงานมองว่าสำคัญและมีความน่าสนใจ แต่ในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยทางทีมงานกลับมองว่าสถิติตัวเลขต่างๆเหล่านี้ แฝงไปด้วยความน่าตกใจ ซึ่งอยากจะให้เพื่อนๆมาลองรับฟังกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจำนวนประชากรโลกในปัจจุบันนี้ได้ทะลุเกิน 8,000 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าอัตราการเกิดยังคงสูงกว่าอัตราการตายอยู่ดี แต่เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนั่นเอง โดยอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลกในปัจจุบันนี้ต่ำกว่า 1% แล้วนะครับ มาอยู่ที่ 0.91% แต่เคยสูงที่สุดอยู่ที่ 2.24% ในปีคศ 1964 อัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลกต่ำที่สุดเมื่อไหร่ เพื่อนๆทราบไหมครับ ใช่แล้วครับ ในช่วงปีคศ 2022 นี้นี่เองนะครับ ซึ่งมาจากสาเหตุที่อัตราการตายเพิ่มขึ้นจากการระบาดของโควิด -19 นั่นเอง ส่วนเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับจำนวนประชากรโลก เพื่อนๆลองมารับฟังกันเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ จากข้อมูลที่ได้บันทึกไว้ ต้นศตวรรษที่ 19 คือปีคศ 1804 ประชากรโลกมีจำนวนครบ 1,000 ล้านคน ต้นศตวรรษที่ 20 คือปีคศ 1901 ประชากรโลกมีจำนวนอยู่ราว 1,650 ล้านคนนะครับจำนวนประชากรโลกมาแตะที่ 2,000 ล้านคนในปีคศ 1930 นั่นเท่ากับว่าเราใช้เวลา 130 ปีในการเพิ่มจำนวนประชากรโลกจาก 1,000 ล้านคนกลายเป็น 2,000 ล้านคนนั่นเอง และเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 ล้านคนในปีคศ 1960 ซึ่งเท่ากับว่าเราใช้เวลาเพียงแค่ 30 ปีเท่านั้นนะครับ และจำนวนประชากรโลกเพิ่มขึ้นเป็น 4,000 ล้านคนในปีคศ 1974 ซึ่งใช้เวลาสั้นลงเหลือเพียงแค่ 14 ปีนี้ 14 ปีเท่านั้น และทะลุ 5,000 ล้านคนในปีคศ 1987 โดยใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 13 ปี ประชากรโลกเพิ่มขึ้นเป็น 6,000 ล้านคนในปีคศ 1998 โดยใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 11 ปี และเมื่อสิ้นสุดปีคศ 2000 ประชากรโลกมีจำนวนอยู่ราว 6,230 ล้านคน และมาแตะที่ 7,000 ล้านคนในปีคศ 2010 โดยใช้เวลา ราว 12 ปี และตัวเลขประชากรโลกมาแตะที่ 8,000 ล้านคน ในปีคศ 2022 โดยใช้เวลาราว 12 ปีเช่นกัน มาถึงตรงนี้เรามาสรุปกันสักหน่อยนะครับว่า ในศตวรรษที่แล้วหรือ ศตวรรษ ที่ 20 ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีคศ 1901 จนถึงคศ 2000 เนี่ย รวม 100 ปีประชากรโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็ว ถึงราว 4,600 ล้านคนเลยทีเดียว และเราใช้เวลาเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นนะครับ ของศตวรรษที่ 21 เรามีประชากรโลกเพิ่มขึ้นอีกราว 1,800 ล้านคน ซึ่งในปัจจุบันประชากรโลกมีจำนวนอยู่ที่ 8,084 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อมูลน่ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ คือประชากรโลกนับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดนะครับ โดยมีสัดส่วนอยู่ที่ 31% หรือราว 2,174 ล้านคน ศาสนามุสลิมมาตามมาเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 23% หรือราว 1,599 ล้านคน และผู้ที่ไม่นับถือศาสนาใดเลย มีจำนวนสูงถึง 1,127 ล้านคน หรือคิดเป็น 16% นะครับ อันดับที่ 4 เป็นศาสนาฮินดูมีสัดส่วนราว 15% และศาสนาพุทธอยู่ที่อันดับที่ 5 โดยมีประชากร โลกที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ที่ 488 ล้านคน คิดเป็น 7% นั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ทวีปเอเชียมีจำนวนประชากรโลกมากที่สุด โดยมีจำนวนสูงถึง 4,754 ล้านคน โดยคิดเป็น 59.1% ของจำนวนประชากรโลกทั้งหมดนั่นเอง อันดับที่ 2 นะครับ คือทวีป แอฟริกา มีประชากร ราว 1,461 ล้านคน คิดเป็น 18.2% และทวีปยุโรป ตามมาเป็นอันดับที่ 3 มีประชากรราว 743 ล้านคน คิดเป็น 9.2% นะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ ต่อจากนี้ไปเรามานับถอยหลัง 5 อันดับประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกกัน อันดับที่ 5 นะครับ คือประเทศปากีสถาน ซึ่งมีจำนวนประชากรทั้งสิ้นอยู่ราว 242 ล้านคนนะครับ โดยปากีสถานนั้นเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในทวีปเอเชียของเรานี่เอง อันดับที่ 4 คืออินโดนีเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ซึ่งมีประชากรอยู่ราว 278 ล้านคน อันดับที่ 3 คือประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีจำนวนประชากรอยู่ราว 340 ล้านคน โดยประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ อันดับที่ 2 ได้แก่ประเทศจีน ซึ่งในอดีตประเทศจีนเคยครองแชมป์ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกมาอย่างยาวนานนะครับ โดยมีจำนวนประชากรอยู่ราว 1,425 ล้านคน และประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกของเราในคลิปนี้นะครับ ได้แก่ประเทศอินเดีย โดยมีจำนวนประชากรอยู่ราว 1,435 ล้านคน เอาละครับเพื่อนๆ นั่นเท่ากับว่า 5 อันดับประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกของเราในคลิปนี้นะครับ มี 4 ประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียนั่นเอง ก่อนที่จะจากลากันในคลิปนี้นะครับ เรามาตบท้ายกันที่ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดอันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 กันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ประเทศไนจีเรียนะครับ โดยมีจำนวนประชากรอยู่ราว 226 ล้านคน อันดับที่ 7 คือประเทศบราซิล มีจำนวนประชากรอยู่ราว 217 ล้านคน ประเทศที่ 8 คือประเทศบังคลาเทศ มีจำนวนประชากรอยู่ราว 173 ล้านคน ประเทศที่ 9 นะครับก็คือรัสเซียมีจำนวนประชากรอยู่ราว 144 ล้านคน และสุดท้ายของเราในลิสต์นี้นะครับ ได้แก่ประเทศเม็กซิโก โดยมีจำนวนประชากรอยู่ราว 128 ล้านคนนั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆ หากชื่นชอบในคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ